บทที่ 9 การฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณภายใน คุณเคยได้ยินเสียงกระซิบเบาๆในใจไหมคะ เสียงที่บางครั้งพูดว่า อย่าไปทางนั้นเลย หรือลองทำสิ่งนี้ดูนะ นั่นแหละคือเสียงของหัวใจ และสัญชาตญาณภายในของคุณ มันอาจไม่ดังเหมือนเสียงของโลกภายนอก แต่มันซื่อสัตย์ที่สุด และรักคุณมากที่สุด เสียงหัวใจไม่ได้หายไปไหน บางครั้งเราคิดว่าเราฟังเสียงหัวใจไม่ออก แต่จริงๆแล้วมันยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ แค่ถูกกลบด้วยเสียงของความต้องทำ ความกลัว หรือเสียงของคนอื่นเท่านั้นเอง แต่หัวใจของคุณไม่เคยหายไปไหนเลยนะคะ มันแค่รอให้คุณหันกลับมามองและพูดว่า เธออยู่นี่เอง ขอโทษที่ปล่อยให้เงียบไปนาน พอเราทำแบบนั้น หัวใจจะยิ้ม